ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายขจร ศรีชวโนทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม แต่งกายด้วยชุดขาวอาสาเป็นเด็กวัด สะพายย่ามเดินตามพระสมุทรวชิรโสภณ เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร บิณฑบาตบริเวณตลาดแม่กลอง ซึ่งมีประชาชนใส่บาตรในยามเช้าเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวว่า การอาสามาเป็นเด็กวัดเนื่องจากต้องการเห็นสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน ในตลาดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ในบทบาทของเด็กวัดไม่ใช่บทบาทของพ่อเมือง นอกจากจิตใจจะผ่องใสคิดดีทำดี เราจะได้เห็นอะไรที่ไม่มีการแต่งเติม และสามารถนำมาพัฒนาการทำงานให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ตรงตามความต้องการ และจะอาสาเป็นเด็กวัดสะพายย่ามเดินไปตามวัดต่างๆ ที่ออกรับบิณฑบาตเพื่อสำรวจพื้นที่ด้วย และสิ่งสำคัญได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนของพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมทุกวัน แล้วก็ได้เห็นว่าพระสงฆ์ปฏิบัติที่ดีปฏิบัติชอบที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือนั้นยังมีอีกมาก อย่างไรก็ตาม จากนี้จะนำไปต่อยอดให้กับข้าราชการในการลงมาเป็นเด็กวัดหิ้วปิ่นโตตามบิณฑบาตพระ และเมื่อเข้าใจท่องแท้แล้วก็จะปล่อยไปถ่ายทอดให้กับพุทธศาสนิกชนได้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่กับชาติไทยตลอดไป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยนายสิริศักดิ์สิริมังคลา รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันหิ้วปิ่นโตเข้าวัดตามโครงการชูธรรมนำชีวิต ที่วัดลาดแป้งตำบลนางตะเคียน อำเภอเมืองสมุทรสงครามเป็นจำนวนมาก